สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับช่องสาวแคท มาอยู่กับพี่หนึ่งพาซิ่ง อันนั้นก็รถสาวแคทเองนะคะ ใครขับเอ่ย <laughs> อันนี้ก็เสด็จแม่แคทขับเองนะคะ ขับมาหลายวันแล้ว เอามาส่งน้องบ้างอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะพากันไปอำเภอกันนะคะ ไปทำอะไรก็จุๆนะคะ อำเภอก็มีหลายอย่างหลายแนว อันนี้ก็อยู่นครพนมนะคะ
พาสาวแคทมาจดทะเบียนสมรส
พุ่นแหล้ว มีผู้ชายมานำจักหน่อย อันนี้ก็ขออภัยในความที่ไม่ได้ล้างรถนะคะ ก็ไม่ควรว่ากันเนาะ อันนี้ก็แม่แคทเอามารับน้องนะคะ เพราะว่าแคทกับพี่ออกมาก่อนนะคะ มันใหญ่โพดนะ นี่ สิไปไสจ้า
ลิปสติก รอลิปสติกมาทาดู
สิเลย
โอ้ มันแดงอยู่
เออ เอา สิไปไสจ้า
อำเภอค่ะ
ไปเฮ็ดหยังจ้า จดทะเบียนบ่ มื้อนี้ได้ดอกกุหลาบจักดอก
ไม่มีผัว
ได้กับไผแล้วดอกกุหลาบมื้อนี้ ได้จักดอก
ไม่มีใครเอามาให้สักดอก
เออ ได้แล้วเด้ ได้ช็อกโกแลตก็ค่อยไปเลยเด้
เออ ได้ช็อกโกแลตกับบุญรอด
เออ อันนี้ก็ดูการขับรถของแม่นะคะ อันนี้ก็การขับรถของพี่สาว บ่ได้ถ่ายตอนมานะคะ มีคนบอกว่าอย่าขับเร็วเด้อ เออ บอกไว้ก่อนแหละ ก็เหมือนอย่าลงน้ำเด้อ นั่นแหละ <laughs> เฮ็ดที่ใดได้ ร้อย <laughs> นี่นะคะ รถสาวแคท โอ้ย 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 จวดแล้ว จวดแล้ว ให้แม่ด่า โอ้ย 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 ใจเย็น ใจเย็น อย่าซิ่งหลาย อย่าซิ่งหลาย เดี๋ยวตามแม่บ่ทัน เดี๋ยวตามแม่บ่ทัน แม่อยู่ข้างหน้านะคะ ข้างหน้าก็เป็นรถสาวแคทเอง
เสียงตอแหลอะ
เออ ตอแหล
เสียงตอแหลมากเลย
ลุงโฮ ใครรู้จักบ้านลุงโฮ โฮจิมินห์นะคะ ใครอยากมาก็มาได้นะคะ ที่โฮจิมินห์ นครพนม บ้านลุงโฮ แคทก็บ่ได้เข้าไปนานแล้ว
เปลืองน้ำมันขนาดนี้ขี่
อ้าว ก็รถเจ้าของเองขับเองเนาะ ดูรถคันแม่ครับ หุ่นนิ่มบ่เจ้าว่า นี่ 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 นี่รถแม่
เห็นเลยว่ะ โอ้ มันอยู่
จังหวะ
ภูเขาทอง ก็นี่กับภูเขาทอง
เออ แม่สิพาเข้าทางใด แม่ว่าเฮาอยู่ ปานบ่แม่นรถเฮาปานรถกันพุ่นเด้เพิ่นว่า
ไป
แม่
เอกสารมึง
เอกสารยังยื่นให้แม่เบิดเนาะ <laughs> ก็เหมือนรถแม่เลย
แต่แม่เชียร์อีกคันบอกให้เอาฟอร์ดเลย
ใช่ แนะนำฟอร์ดโอ้ย
ฟอร์ด
แนะนำฟอร์ดเซียฟอร์ดเซียแม่ให้แม่เอาฟอร์ดนะคะ เพราะว่าอีซูมีสองคันแล้วก็เซียแม่ให้เอาฟอร์ด
เพราะมันมีสองคันมันบอก ก็ขับอ่ะ
เออ แม่เราบ่มักหน้ามันอยู่แล้วหน้าไอ้ตัวนี้น่ะ2020นี่
ตัวไหนมันขับ
แม่เราบ่มักหน้ามัน
สิพาเองไปไหนวะ
นี่
อำเภออยู่ตรงนั้นวะ
จังหวะเออบ่อนสวนลุงโฮบ่แม่นบ่บ้านลุงโฮนะ เอาแม่คือพาจอดคอม นี่นะคะสาวแคทพ่วงซิ่งนะเจ้านะเจ้า เอาไปจี้ดากแม่
ทำไมตูดถึงดำ
ทำไมตูดถึงดำ อ๋อ ไปเปลี่ยนมาค่ะ อันทางหน้ายังบ่เปลี่ยน เปลี่ยนแต่ทางหลัง เดี๋ยวไปเฮ็ดเรื่องไอ้เป็น ไอ้หยังก็ บอลสีบอลกับสีดำก่อนนะคะ ใช่ไหม เดี๋ยวออกมาใส่ทางหน้า อันนี้ก็รถบไดีล่าง บไดีล่างย้อนโอ้ยมันบไดีเปื่อนย้อนอย่างดอกเปื่อนมื้อเช้านี่แม่เอาไปส่งน้องฝนตกนะคะ อยู่นครพนมฝนตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถหยังไม่น่ายังสวย ผลไม้บ่ เออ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 เสียงมันไปเสียงมันไป เออ นี่
ไม่ได้เขา
<laughs> ถ่ายรถสวยแล้ว มาถ่ายเอ่ยซิ่งก็ได้อะ เขาบ่หูดอกว่าเขาถ่ายน่ะ
แน่กล่องไปค่ะวันนี้
<laughs> รถสวยรถสวย โอ้ยค่อยมือได้ค่อยสิได้ใส่คำมา เฮ้ยมื้อนี้ตลาด มื้อนี้วันจันทร์ นี่ใครอยากมาพระธาตุเรนูพระธาตุมหาชัยนะคะ มาได้ พระธาตุพนม
มีงาน
ตอนนี้ก็มีงานพระธาตุพนม
นมัสการ
ใช่ นมัสการพระธาตุพนม
พาไปไหนคะ
เออ แม่สิพาไปใส่
มันสิพาไปผลิตภัณฑ์
ปลาน้ำจืด
ปลาน้ำจืด
<laughs>
นี่เด้ คือออกมาพีอ่ะ
จังหวะ
มันอยู่หนองจอกนั่นบ่แม่นติ
เออ
เสียงเบรกมันคือดังแท้
เสียงบริเมน รถข่อยปีเตอร์มีเสียงเบรก แท้ๆเลยผลิตภัณฑ์ปลาน้ำจืด <laughs> ค่อยจี้หัวเบิ่งเด้อ
แต่มันออกไปทางนี้ได้อยู่แต่ว่าคือได้ออกมาพีเออ
แม่คืออ้อม ก็มือแม่พาข่อยมาถ่ายบัตรกับ เลี้ยวเข้าหันดิ
เริ่มงงแล้ว
เออ
โทรศัพท์มันก็บ่ได้เอามาด้วย
เออนี่ๆๆๆเลี้ยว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  แม่สิพาไปถึงหม่องบ่เด้อ อันนั้นๆๆผลิตภัณฑ์ปลาน้ำจืดกันนั่นเด้อบ่องหม่องป้ายสีน้ำเงินน่ะนะ
อ๋อ
ซูมหอดบ่นั่นน่ะ
ว่าที่การอำเภอ
นั่นดิ โอ้
ก็อ้อมอ้อมได้นี่
โอ้โห3,000 เมตรเพิ่นว่าเขียนเป็นกิโลก็ได้เด้อ โอ้ย เหยียบควันดำมาเมื่อกี้นี่ แม่ฉัน <laughs> แม่ฉันเหยียบควันดำเด้อจ้าเมื่อกี้นี่ ถึงมองบ่เนาะเนาะ พาลงป่าลงดง เอ่ยงงละ <laughs> พี่สาวดิฉัน
ฉันไม่เคยมาทางนี้ไง ปกติก็เข้าหนองจอก
อันนี้มันแม่บอกว่ามันไกลกว่าบ่แม่อย่าพามาทางนี้
เติมน้ำมันยัง
อันไหน ก็เติมมาตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นแล้ว
เติมเท่านั้นนะ
เออ ถือบ่เนาะเนาะ พี่สาวก็งงๆนะคะว่าแม่จะพาไปทางไหน ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่มานครพนมนะคะก็ถ้ามีอีกคลิปต่อไปเดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งนะคะ คิดคอนเทนต์ออกกันเด้อ บ่คิดคอนเทนต์ก็สิถ่ายมั่วๆตัวๆไปก่อนแหละ ช่วงนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไปละเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สาวแคท พ่วงซิ่งเด้อจ้าบ๊ายบาย